สวัสดีค่ะสำหรับ3ราศีที่จะโชคดีในวันตรุษจีนนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นหน้าไพ่นะคะ ราศีแรกนี้เป็นของราศีมังกรค่ะนะคะ และราศีที่2เป็นของราศีเมถุน สำหรับราศีที่สุดท้ายคือราศีเมษค่ะนะคะ3ราศีนี้มังกรเมถุนและเมษนะคะ เป็นราศีที่โชคดี จะบังเกิดใน วันตรุษจีนนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภานะคะ ดูแค่ราศีนะคะ ไม่เกี่ยวกับลัคนานะคะ ราศีมังกร จะประสบความสำเร็จนะคะ ในวันตรุษจีนนี้ดวงดีนะคะ จะโชคดีชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะพบกับความสำเร็จ การงานจะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ มีคนช่วยการช่วยงานนะคะ แบ่งเบาภาระและสนับสนุน support นะคะ การงานจะพบกับความก้าวหน้า ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง ใครที่เจอกับเรื่องยากๆ อุปสรรคปัญหา ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะสุขกายสบายใจนะคะ มีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่เคยลำบาก ที่เคยจน ที่เคยไม่สบายกาย ไม่สบายใจ คุณจะมีความสะดวกสบายนะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดังนั้นนะคะ ยิ้มกว้างๆ เปิดรับ โชคได้เลยนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินแน่นอนค่ะ ได้ไพ่ทั้ง The Empress และ The Emperor นะคะ ก็ดวงดีดวงขึ้นนะคะ ดวงจะสบายขึ้น มีเงินใช้คล่องมือมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการงานต่างๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายนะคะ จะมีเคล็ดในการเสริมดวงนะคะ ในการที่จะวันตรุษจีนจะต้อง ทำอะไรถึงจะดีนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาถึง 16 กรกฎาคมนะคะ แน่นอนค่ะนะคะ ได้ไพ่8เหรียญ คือการเงินไหลมาเทมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ทำมาค้าขึ้นกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ คุณอาจจะได้โชคดี ได้เงินหลั่งไหลเข้ามานะคะ ได้เงินจากการที่ ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าได้รับ แตะเอียนะคะได้รับอั่งเปานะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายในที่ทำงานนะคะก็การงานจะส่งผลนะคะเกิดความก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการงานดีขึ้นค่ะนะคะแล้วก็คุณจะมีอำนาจมากขึ้นด้วยนะคะมีอำนาจวาสนาคือดีทั้งเรื่องของการเงินนะคะที่มาจากการงานแล้วก็ดีในเรื่องของชีวิตรักด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะ มีอำนาจเหนือแฟนแฟนจะยอมแฟนจะตามใจนะคะแฟนจะอวยให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือตามอกตามใจนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชาย นารีอุปถัมภ์นะคะแฟนคุณจะช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนหรือ support คุณนะคะดังนั้นถือได้ว่าผู้ที่เกิดราศีมิถุนนะคะดวงเฮงรับ ตรุษจีนนะคะดีทั้งเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะจะเป็นไปได้ดั่งใจค่ะ ต่อไปค่ะราศีเมษนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่14เมษายนถึง14พฤษภาราศีเมษมีโอกาสที่จะได้รับโชคเงินทองนะคะได้เป็นเงินก้อนใหญ่เลยค่ะนะคะเงินทองจะได้มาจากบุญบารมีนะคะบุญเก่าที่คุณได้สั่งสมมานะคะจะช่วยทำให้คุณได้รับโชคใน ช่วงตรุษจีนนะคะอาจจะมาก่อนก็ได้นะหรืออาจจะมาหลังเล็กน้อยก็ได้หรือจะมาในช่วงตรุษจีนเลยก็ได้นะคะชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้เงินการเงินจะคล่องมือขึ้นได้โชคก้อนใหญ่นะคะ หรืออาจจะได้รับอั่งเปาก้อนใหญ่จากเจ้านายจากที่ทำงานหรือจากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะดวงชะตามีบุญบารมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะความรักก็ราบรื่นนะคะมีความสุขมีความหวานชื่นโรแมนติกนะคะรักใคร่ปองดองกันดีนะคะสำหรับราศีเมษ3ราศีที่ดวงเฮงในช่วง ตรุษจีนนี้นะคะวันที่1กุมภาพันธ์65นี้นั่นเองนะคะสำหรับเคล็ด ลับนะคะว่าในวันตรุษจีนนั้นแน่นอนนะคะใส่เสื้อใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่นะคะแล้วก็ เน้นสีแดงยก ให้ละเว้นอย่าใส่เสื้อสีขาวหรือสีดำนะคะแล้วก็อย่ากวาดบ้านเพราะวันตรุษจีนนั้นนะคะวันที่1กุมภาพันธ์นั้นถือได้ว่าถ้ากวาดบ้านเราจะกวาดโชคลาภออกจากบ้านเพราะวันนั้นงดการกวาดบ้าน1วันนะคะกวาดก่อนก็ได้กวาดตั้งแต่วันที่31มีนาไว้เลยนะคะแล้ววันที่1กุมภาพันธ์เราก็ไม่ต้องกวาดบ้านนะคะก็ถือว่าเอาเคล็ดเอาฤกษ์เอาชัยค่ะไม่กวาดโชคออกจากบ้านนะคะแล้วก็ให้ใส่เสื้อผ้าสีแดงโทนสีแดงนะคะไม่ใส่สีขาวดำเพราะว่าสีแดงคือความโชคดีนะคะคนจีนมีความเชื่อว่าสีแดงเป็นสีมงคลนะคะโชคลาภเงินทองนั่นเองนะคะแล้วก็ นะคะให้พูดจาดีๆวันที่1กุมภาจะไม่พูดจา จะไม่ด่าจะไม่ บ่นนะคะให้พูดจาอะไรที่มันดีๆเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ให้แจกอั่งเปาและรับอั่งเปาถ้าเราเป็นผู้ใหญ่นะคะเราก็แจกอั่งเปาให้กับเด็กๆนะคะอั่งเปา ใส่ซองแดงแบบนี้นะคะอั่งเปาใส่ซองแดงเอาแล้วแต่สะดวกนะคะแจกอั่งเปาให้กับเด็กๆแล้วก็เงินที่ใส่ในอั่งเปาเนี้ยนะคะก็ให้ใส่ด้วยเลขนะคะให้มีเลข4หรือเลข8ใส่ลงไปในนี้ด้วยนะคะ4หรือ8เพราะว่าเป็นเลขมงคลแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะดังนั้นเอาแจกเด็กๆนะคะแล้วก็ถ้าเราเป็นเด็กนะคะเราก็จะได้รับอั่งเปานะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็อวยพรกลับไปนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะหรืออะไรที่เป็นมงคลก็พูดไปนะคะเพราะว่าวันตรุษจีนนั้นเป็นวันที่ถือได้ว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวจีนนะคะก็จะเป็นวันที่ไหว้เทพเจ้าและก็ไหว้บรรพบุรุษเพราะว่าชาวจีนเนี่ยจะนับถือนะคะความกตัญญูต่อเทพเจ้าและบรรพบุรุษของตัวเองนะคะดังนั้นความกตัญญูกตเวทีนะคะจะส่งเสริมทำให้บุตรหลานบริวารลูกหลานนะคะที่มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะเหมือนของไทยก็บอกว่า คนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ได้นำคลิป special คลิปนะคะ3ราศีที่จะดวงดีเฮงรับตรุษจีนมาฝากกับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงเฮงรับตรุษจีนค่ะสวัสดีค่ะ